สักครู่นะคะ
Civic ค่ะคันนี้ค่ะ Civic FC นะ ตัว EL ค่ะรถ18.18 1,800 ออโต้เครื่อง iVTEC ค่ะ ตัวรถสีเทามีแพนเคและมีออโต้ Safety Care Plus ค่ะ
มาเลยค่ะ คันนี้เลขไมล์ใช้งานมาแล้ว สักครู่นะคะ 141929 141929 141,900 กว่ากิโลค่ะ
เลขไมล์ที่ปรากฏนะตอนนี้นะ 141,929 กิโลนะคะดูรถชมรถตรวจสอบพิจารณาเลยนะคะ ราคาคันนี้เปิดประมูลค่ะในราคา 380,000 บาท
มาเลยค่ะ 380,000 บาท
มาเลยค่ะ รับยืนยันราคาได้ 380,000 บาท
มันจะยกมือชูป้ายได้เลยออนไลน์
ออนไลน์เปิดราคาแล้วขอบคุณมากค่ะ มีมากกว่าสู้ราคาได้ 380,000 บาท 382,000 4,600ราคาเป็นค่ะ3,600ขยับราคาสู้ต่อไปต่อราคาได้306,000 3,688 388 388 90ค่ะ390,000 บาท2,000ราคาเป็นค่ะ392,000 394,000 394,000 6,000 396 98 398 400,000 บาท 400,000 บาทราคาเป็นค่ะ400,000 บาท2,000 402,000 บาท402,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
402,000นับสอง
นับสอง
440,000 บาท440,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
440,000นับสอง 6,000ราคาเป็นค่ะ406,000นับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
406,000นับสอง 408,000 408,000นับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
440,000 บาท412,000 414,000ราคาเป็นค่ะ414 414,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
414,000นับสอง
นับสอง
416,000 418,000 418ราคาเป็นค่ะ20ค่ะ420,000 บาท24,000 424,000นับหนึ่ง 6,000ราคาเป็นค่ะ426,000
หนึ่ง
8,000 428เก็บราคา428,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
428,000นับสอง
สอง
428,000 บาทค่ะ ราคาที่ลูกค้า430ค่ะ430,000 บาท430,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
430,000นับสอง
นับสอง
432,000 432,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
432,000นับสอง
สอง
432,000 บาทราคาออนไลน์หมายเลข30147มีมากกว่าราคานี้สู้ราคาได้เลยค่ะ432,000 บาทค่ะนับ3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 432,000 บาท ลูกค้าใช้ไปหมายเลข 30147 30147 ได้ไป 432,000 บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ